โอ้ดังอยู่แค่8นิ้ว ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับชุดครับรีวิวก่อนส่งหรือ test ก่อนส่งครับวันนี้มีนำเสนอ3ชุด3ราคาครับผมแล้วแต่งบลูกค้าครับผมครับมาชมกันว่ามีชุดไหนบ้างครับผมนี่ชุดแรกฝั่งนี้ครับผมชุดแรกครับ 9,999 บาทชุดนี้ครับผมครับชุดนี้ได้ครบทุกอย่างเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตู้เบสตู้กลางครับเบส12 นิ้ว 1 ตู้ครับเสียงกลางครับ4 นิ้วอีก 2 ตู้พร้อมด้วยอุปกรณ์ใช้เสียง power mix 1 ตัวระบบบลูทูธระบบ EQ ครบในตัวเดียวครับผมพร้อมด้วยชุดนี้ครับนี่แถมไมค์ไปด้วยอีก1ตัวนะครับผมแถมสายเปิดเพลงไปด้วยครับไปถึงครับก็สามารถเสียบแก๊กเปิดเพลงได้เลยครับหรือเราจะเปิดผ่านระบบบลูทูธก็ได้ตัวนี้ได้ครบทุกอย่างทีนี้ขยับมาฝั่งนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผมชุดที่ฟังเสียงอยู่ตรงนี้เป็นชุดราคา 22,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับพิเศษเลยสำหรับลูกค้าออนไลน์ครับชุดนี้ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ 22,900 บาทเท่านั้นครับชุดนี้เป็นเบส15 นิ้ว 2 ใบครับ Bandpass 2 ใบครับกลางครับ8นิ้วอีก2ใบครับกลาง1ใบจะมีดอกลำโพง8นิ้ว2ดอกมีแหลมอีก1ดอกชุดนี้ได้ไปเลย2ตู้สำหรับชุดนี้ครับทีนี้ชุดนี้ครับพิเศษเลยครับผมว่าครับนี่ครับได้ power 600 CR ไปด้วยอีก1แท่งครับตัวนี้เป็น power ที่มี cross ในตัวนะครับผมสามารถเปิดได้เลยครับต่อสาย mix แล้วเปิดได้เลยครับผมแล้วความพิเศษชุดนี้มีอะไรอีกนี่ครับมี mix ไปด้วย1ตัวครับผมครับ mix ตัวนี้ฟังก์ชันครบมีบลูทูธครับมี Echo ในตัวครับทดสอบนี่ครับแล้วก็พิเศษครับนี่มีไมค์ลอยไปด้วย2ตัวชุดนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ ไม่ต้องการทำอะไรเลยครับต้องการฟังเพลงเปิดเพลงร้องคาราโอเกะแนะนำเลยชุดนี้ถือว่าเอาอยู่ราคาแค่ 22,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านครับผมไปแล้วก็ขยับไปอีกหนึ่งชุดครับนี่ตู้เหมือนกันนะครับผมครับแต่ต่างกันที่ราคาครับฝั่งนี้ครับ 15,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ต่างกันตรงไหนนี่ครับนี่ power mix ต่างกันครับชุดนี้เป็น power แล้วก็ mix แล้วก็มีไมค์ลอยในตัวครับแต่ชุดนี้เป็น power mix ครับผมครับ power mix ตัวเดียว control ได้หมดไม่ว่าเป็นเบส15 นิ้ว 2 ใบกลาง8นิ้ว 2 ใบ power mix ตัวนี้สามารถ control ได้ครับผมชุดนี้ก็เหมาะกับลูกค้าท่านใดที่งบน้อยครับแต่อยากมีเครื่องเสียงอยากฟังที่บ้านอยากใช้งานแบบง่ายๆไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเสริมครับแนะนำเลยชุดนี้ครับผมใน mix ก็ยังมีทุกอย่างเหมือนเดิมครับไม่ว่าเป็นระบบบลูทูธ EQ Echo ครบจบใน mix ตัวนี้เลยครับผมสำหรับชุดนี้ราคาแค่ 15,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดนี้ครับผมไปทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงกันครับแต่ละราคาครับแต่ละชุดว่าเสียงต่างกันตรงไหนครับผม
ไม่ถึงข้างใดก็ภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระเบือจะลองจับมือและเดินไปด้วยกัน นอกจากพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลน้องดูปะการังนอกจากพาพี่โตมึงและตอนนึงทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนนอกจากพาพี่ไปแลนังตุงโนราเที่ยวงานช่างกาซื้อกันประเพณีให้ความพอให้ใครสุขในวันเจดีย์ให้สองเรา รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ ระวังรถเลี้ยวด้วยนะคะ โยก โยกค่ะโยกค่ะ แลกซ้ายแลกซ้าย
ว่ากล้าไปดอกย่านระเบิด
ว่าอ้ออาอ้อเอ ไปน้ำตกกรุงชิง น้องรักใครรักจริง เอาไปไม่ไปมา น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนั่งดูปะการังน้องจะพาพี่โตเมื่อตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลน้ำตกโนราเจ้างานช่างราสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใคร